พี่แอน ขออนุญาตเขาเลยพอดีว่ามันมีแบบประมาณว่าตอนนี้เหมือนเดียน่าจะขึ้นแท่นเป็นลูกรักเราแล้วอะไรเงี้ย
เป็นลูกรักเบอร์ใหม่อะไรเงี้ย
แบบว่าเกลียดคิมเบอร์รี่ที่คนเขาจับตามองมา
ตายแล้ว แต่ละข่าวตั้งรับไม่ทันเลยมันมาตอนไหนเนี่ย
จริงๆน้องก็เคยตอบไปแล้วเหมือนกันนะคะ
น้องเคยตอบไปแล้วทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออเหลือพี่
ตอนนี้เหลือแต่
ค่ะ
แอนนั่นแหละ
คือทั้งคิมทั้งเดียน่าก็เป็นแบบเป็นน้องที่ทำงานกับแอนนะคะและแอนก็รักทั้งสองคนแล้วก็สองคนก็จะมีนิสัยต่างกันน่ารักทั้งคู่อย่างคิมก็จะตลกบ้าๆบอๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่เดียน่าเขาก็จะเป็นน้องน้อยที่เราต้องทนุถนอมเพราะฉะนั้นเราก็สนิททั้งคู่เหมือนกัน
ไม่มีใครเอาเป็นลูกรักแทนใครอะไรอย่างงี้
โอ้ยไม่หรอกไม่หรอกเด็กพวกนี้เขาก็จะแบบเวลาเขาต้องการเที่ยวเล่นเขาก็จะไปเที่ยวของเขาเวลาที่เขาแบบ ขับรถผ่านบ้านเราเขาก็มาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆน้องทั้งสองคนมีเข้ามาถามพี่แอนไหมคะว่าเรื่องข่าวอะไรอย่างงี้คนข่าวว่าเป็นลูก
ไม่ค่อยอะค่ะส่วนใหญ่เขาก็ดูแลตัวเองกันได้แล้วก็โตพอที่จะตอบอะไรเองได้แล้วอะค่ะค่ะ
เหมือนเป็นเพราะว่าช่วงหลังๆพี่แอนกับเดียน่าถ่ายรูปคู่กันบ่อยหรือเปล่าครับคนก็เลยมองว่าเป็นแบบนั้น
อ๋อบางทีเดียน่าเขาจะเป็นเด็กแบบเด็กต่างจังหวัดแล้วเวลาอยู่กรุงเทพเขาก็อยู่แบบอยู่ไม่ได้อยู่กับคุณแม่อย่างเงี้ยบางทีวันไหนที่มันมีวันหยุดเขาก็จะแวะมาหาเรามันก็เหมือนเราเป็นพี่ที่อยู่ในกรุงเทพที่เขาเวลาไปไหนเขาก็นึกถึงอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่คิมเขาก็มีครอบครัวมีแก๊งมีอะไรของเขาอยู่ที่นี่มันก็เลยอาจจะไม่ได้เจอถี่เท่าเดียน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องๆมีมาถามหรือมาบอกไหมครับว่าเจอข่าวแบบนี้มาเพราะว่าก็ได้ไปส่องข่าวทั้งคู่
ไม่ได้บอกเลยเพิ่งรู้จากนักข่าวเนี่ยค่ะ แต่ก็ดีค่ะเป็นเรื่องที่ดีว่าเราก็แบบรักทั้งคู่อะค่ะ แบบเราก็รักทั้งคู่จริงๆนะคะ
ครับแล้วอย่างนี้จะได้เห็นน้องเดียน่าร่วมงานกับพี่แอนไหมครับ
หาเรื่องอยู่เหมือนกันค่ะคือหมายความว่าก็อยากได้เรื่องที่ดีๆให้เขาให้เหมาะกับเขาแต่ตอนนี้น้องเขาก็ ไปเล่นกับที่อื่นก็จะได้มีประสบการณ์เยอะๆก็ดีแล้วอะค่ะเพราะยังไงเขาก็เป็นนางเอกช่อง
มีโอกาสที่จะเห็นน้องคิมกับน้องเดียน่าเล่นด้วยกันไหมคะแล้วขอ
นั้นสินะต้องไปคิดแล้วล่ะ <laughs> ยังไม่รู้เลยค่ะยังไม่ได้คิดเลยว่าจะมาร่วมกันยังไง
แต่ แต่สำหรับพี่แอนนี่ก็รักทุกคนเท่ากันหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเด็กทุกคนคือมีความตั้งใจทำงานแล้วก็อาจจะมี character ต่างกันในเรื่องของนิสัยนิดหน่อยแต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยตั้งใจทำงานเหมือนกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมทั้งยาย่าเดียน่าพลอยอะไรที่เคยทำงานกับแอนคือทุกคนแบบตั้งใจทำงานหมดแอนก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีของแอนหมดทุกคนนะคะ
เห็นว่าจะให้
เรียกว่าเชื่อใจน้องได้เลยใช่ไหมคะว่าไม่มีแบบน้อยใจ
เชื่อใจไม่ค่ะคือทุกคนก็จะโตพอแล้วที่จะรู้แล้วอยู่กับแอนเราจะอยู่กันแบบเหมือนเพื่อนมากกว่ามันจะไม่มีอารมณ์แบบ ต้องมาแบบพี่สาวน้องสาวอะไรกันมันเหมือนคุยกันได้ทุกเรื่อง
พี่แอนเห็นว่าจะเล่นดิวพลอยมาเล่นละครด้วย
อ๋อก็จริงๆอยากร่วมงานกับน้องอยู่เหมือนเดิมอะค่ะเพราะว่าแอนชอบในเสน่ห์ของพลอยความน่ารักของเขาก็หาเรื่องที่เหมาะสมกับเวลาที่เหมาะเจาะกันอยู่
มันจะมีปัญหาไหมครับด้วยสัญญาเขาจะหมดเดือนพฤษภาแล้ว
อันนี้มันเป็นส่วนของทางเขากับทางช่องซึ่งแอนยังไม่แน่ใจว่าล่าสุดเขาอัปเดตกันแบบไหนแต่ว่าในฐานะที่เราเป็นคนคิดเรื่องที่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเห็นตัวละครที่เหมาะสมเราก็นึกถึงแล้วเราก็จะทาบทามถามไปก่อนแต่ถ้าเขาติดขัดอะไรตรงนั้นก็เดี๋ยวว่ากันตรงนั้นอีกที
แล้วมันจะทันไหมอะครับพี่แอนเพราะว่าเหมือนสัญญาเขาใกล้จะหมดแล้วแล้วสิ่งที่เราก็วางไว้เรียบร้อยแล้วด้วย
ค่ะ อ๋อไม่ค่ะทุกอย่างมันก็เอาตามเงื่อนไขเขาเลยค่ะเอาตามเงื่อนไขน้องเลยค่ะ
ครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าสมมติว่ามันไม่ทันจริงๆกับ
คือถ้ามันไม่ได้พลอย
ก็ อ๋อมันทุกอย่างมันยืดหยุ่นได้ค่ะทุกอย่างมันจัดวางได้
จริงๆเราจะได้เห็นโปรเจกต์นี้เมื่อไหร่อะครับผม
ยังไม่รู้เลยค่ะมันแอนยังเรื่องปัจจุบันลิขิตรักยังไม่เสร็จเลยอีกนานเหมือนกัน
แสดงว่าก็วางโครงเรื่องอยู่เหรอครับพี่แอน
ค่ะ
วางโครงเรื่องอยู่เหรอตอนนี้
ก็คือยังไม่ได้วางอะไรชัดเจนข้างหน้าเลยค่ะตอนนี้เอาแค่ลิขิตรักให้ผ่านไปได้ก่อน จะยากหน่อย
ค่ะ
เขาถามเรื่องแต่งงานนิดนึงไปถึงไหนแล้ว
เหมือนเดิมค่ะ ยังไม่คืบหน้ายิ่งกลางปียิ่งยุ่งเลย
แต่เป็นปีนี้ไหมคะพี่
ยังไม่เป็นนี้
เป็นปีหน้าเลย
สงสัยคงต้องขยับไปอีก
แต่พี่เอว่ายังไงบ้างคะ
ไม่ว่าอะไรเขารู้ว่ายุ่งอยู่ตอนนี้
พี่แอนอยากเคลียร์เรื่องงานให้แบบแต่งงาน
อยากให้มันสบายๆไม่ต้องตัวห่วงอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ลิขิตรักมันน่าห่วงเพราะว่ามันยุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนถามเยอะไหมคะพอมันขยับแทนจากปีนี้ไป
ไม่หรอกค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะรู้จังหวะแอนกันหมดแล้วว่าลื้อยื้อยื้อเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
พี่แอนมันเริ่มกดดันไหมคนก็เริ่ม
อ๋อไม่ละค่ะไม่กดดันส่วนใหญ่ทุกคนก็ถามด้วยความอยากรู้ว่าเออเป็นไงแค่นั้นอะไรเงี้ยไม่ได้ว่าแบบว่าคาดคั้นหรือเอาเป็นเอาตายอะไรกับคำตอบเราอะไรอย่างเงี้ย
โฟกัสเยอะ จะได้เตรียมธีมถูกใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีเพื่อนจะได้เตรียม
จะโอ๊ยของแอนไม่บอกปุ๊บปั๊บหรอกค่ะถ้ามีอะไรก็จะบอกล่วงหน้า
พอไปเป็นปีหน้ามีเวลาเตรียมงานเยอะมากขึ้นไหมคะ
ใช่ก็อาจจะมีเวลาหายใจมากขึ้น
หรือว่าเป็นเพราะธุรกิจพี่แอนเพิ่งเปิดตัวด้วยอะไรอย่างงี้ก็เลยยังไม่ค่อย
ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องลิขิตรักเลยค่ะเพราะว่าลิขิตรักจะยุ่งมันมีทั้งบู๊มีทั้งอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยจะเหนื่อยหน่อย
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
น้องส่ง